ยินดีด้วยสำหรับโอมกับน้องเปิ้ลเอ้ยผิดคน
คุณแจงครับคุณแจงสบายไฮครับเชิญหน่อย
ตอนนี้วางแผนจองโรงแรมแล้วจองเค้กแล้วจอง catering แล้ว
ขาดผู้ชายอันนี้คุณแจงครับคุณแจงจาก Sky High นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวก็มี after party ให้เพื่อนได้สนุกกันต่อนะครับ ก็อยู่กันยาวๆไป
ทั้งโอมทั้งนุกนะ น้องรักที่สุดของพี่ พี่ไว้น้องประสบความสำเร็จในทุกๆด้านแล้วก็รีบมีหลานที่น่ารักให้พี่ไวๆแล้วกันอร่อยมากนะ
ไม่มีใครชมกูหล่อเลยอ่ะชมแต่เมียกูสวย ชมกูหล่อมากก็ได้ไม่โกรธ
ดูสิคะหนีหนูไปแต่งงานน่ะ เนี่ยเมียคนที่หนึ่งนะ
อยู่ที่ออฟฟิศน่ะได้กันไม่รู้กี่หนแล้วอ่ะ
โอ้ยพอเถอะลูกเอ้ย
พี่โอมหล่อมากเลย
มีลูกหัวปีท้ายปีเป็นลูกแฝดด้วย
ครับที่นี่ปีที่บ้านครับผมปีที่ทำงานด้วยก็ได้ครับเพราะทำงานที่เดียวกันเจ้าบ่าวเจ้าสาวทำงานที่เดียวกัน
แต่
ได้อะไรวะเนี่ย คนบ้าหรือคนดีเนี่ย
ขอให้ทั้งสองคนมีความสุขมากๆนะคะ ก็มีความสุขมากๆมีน้องไวๆเพราะได้ข่าวว่าเจ้าบ่าวอยากมีน้องไวๆนะคะ แล้วก็ ให้อยู่กันไปนานๆน่ารักน่ารักแบบนี้ตลอดไป ค่ะพี่โอมลดความอ้วนบ้าง
พี่โอมก็คือเหมือนหนังวิดีโอที่ทำให้ก็คือ เป็นส่วนหนึ่งของนุกและนุกเป็นที่สุด พี่โอมนะก็ รอดูทายาท
วิดีโอแน่เลยอ้าวทำไมตัวทำอย่างนี้แล้วคะ ดีใจที่ได้ มางานนี้สักทีรอ นั้นมาก ตามนั้นค่ะ
happy happy นะครับ มีลูกเยอะๆใช้พลังของพี่โอมที่มีอยู่แบบเหลือเฟือเนี่ย ใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วครับพี่โอมพี่นุ๊กมีความสุขมากนะครับ มีลูกมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง
สีสีมือดีมือสันวันดีขอให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งอยู่แนี่นะอายเด้อ
งานสนุกมากเลยครับ กว่าจะซื้อบัตรได้นะครับ ต่อคิวยาวมากเกือบ2 ชั่วโมงครับ สัญญากับน้องนุกว่า สิ่งที่พี่เคยทำผิดพลาดกับพี่โอมไป ที่เคยชวนพี่โอมไปกินเล่นไพ่ ชวนพี่โอมไปกินเหล้าบ้าง นะครับ ต่อไปนี้จะนานๆทีนะครับ ถ้าเผื่อว่าโอมหายไปไหนแล้วอ้างชื่อพี่ก็ อย่าไปเชื่อนะครับ ขอให้พี่โอมน้องนุกมีความสุขนะครับ
พี่โอมพี่นุ๊กฮะยินดีด้วยกับความรักของพี่ทั้งสองคนค่ะ รอมาตั้งนานแล้วแล้วก็ถึงวันนี้แล้วเนาะดีใจกับพี่ด้วยจริง ๆ เลยค่ะ มีหลานไวๆแล้วเอามาแกล้งกันเนาะ
ผมก็ผิดมาตลอดนะ ก็ลุ้นอยู่ว่าพรุ่งนี้เมื่อไหร่จะได้แต่งทีก็ในสุดก็ได้แต่งนะขอให้มีความสุขมากแล้วกันนะครับ มีหลานเร็วๆแล้วกันครับ
จริงๆแล้วผมรู้ว่าพี่อะแต่งมานานแล้ว เดือนหนึ่งแล้ว แต่งมาเดือนหนึ่งแล้วพี่
จริงมาก
เออวันนี้คือจัดฉลอง ฉลองดีใจที่แบบว่า
ครบรอบ1 เดือน
เออได้ประกาศครบรอบแล้วเออ1 เดือนแล้วอะไรเงี้ยนะฮะก็มีความสุขเยอะๆนะครับ ก็ทราบมาว่าแฟนคนสวยเนี่ยก็ย้ายมาทำงานที่ตึกเดียวกันด้วย โอ้โหมันแบบเหมือนมาด้วยกันทำงานด้วยกันอะไรเงี้ย
อะไรจะตัวติดกันขนาดนั้นครับ
พี่โอมจริงก็เป็นพี่ชายที่ดีนะครับสอนผมเยอะงานนะเข้ามาโวยวายในห้องจัดตลอดเวลา ใช่นะเป็นรู้เป็นห่วงครับวันนี้ก็ยินดีด้วยครับขอให้มีความสุขล้นๆนะพี่
ยินดีด้วยค่ะ
ค่ะก็ยินดีกับเพื่อนด้วย รู้สึกว่าก็ตื่นเต้นที่เพื่อนมาบอกวันนั้น แต่วันนี้ก็ รู้สึก happy มากๆค่ะขอให้มีน้องเร็วๆ
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ มาใช้บริการที่บ้านได้เหมือนเดิมนะคะ มีน้องเร็วๆนะคะ อยากอุ้มหลาน
บ๊ายบาย
ยินดีด้วยครับสำหรับพี่โอมแล้วก็นุกนะครับ ก็ขอให้มีความสุขมากๆครับต่อไปนี้พี่โอมก็จะเลิกโสเพนะครับ แล้วก็หันหน้าเข้าวัดก็ยินดีด้วยครับขอบคุณมากครับ
ไม่พูดเลย
ถ่ายรูปกับกูไหม พวกมึงหิวใช่ไหม มาถ่ายรูปกับกูครับ
โอมยินดีด้วย คนแรกเลยนะในรุ่นเนาะคนอื่นเดี๋ยวตามไป
ก็ มึงก็แซงกูไปนะ สุดท้ายนะ แล้วก็ รีบมีหลานไวๆเว้ย นอนจับมือกันอย่างเดียวไม่ท้องแล้วมึง ยินดีด้วยยินดีด้วย
ก็รู้จัก brother ตั้งแต่วันแรกที่เข้าเอแบคนะครับ ยินดีด้วยจริงๆ ไหนๆก็หาเมียได้แล้วก็รีบมีลูกนะ
ยังไงก็ขอให้มีความสุขมากๆครับ อยู่ด้วยกันนานๆหนักเบาอะไรก็ให้อภัยกัน อย่าทะเลาะกันเยอะ เพื่อนเปลืองเหล้า นะ
ดีใจด้วยนะครับ ดีใจกับพี่โอมกับนุกด้วยคบกันมาตั้ง 7-8 ปีแล้ว ก็ขอให้มีหลานไวๆนะครับ จะได้มีหลานมาเล่นอีกคนหนึ่งในกลุ่มนะครับ เวลาจะทำ inkjet ทำอะไรก็คิดถึงผมบ้างนะไม่ใช่เรียกร้องความช่วยเหลืออย่างเดียว
ตอนแรกก็บอกเขาว่าเออมีอะไรให้ช่วยนะเพื่อนนะมันก็บอกเออแต่กูเกรงใจอะไรเงี้ย
เจ็บเลย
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 โทรหากูมึง presentation กูยังไม่มีเลยไปตั้งแต่วันที่ไปถ่าย presentation ให้อะไรงี้ก็เป็นคู่ที่น่ารักดีกูก็ไม่คิดว่ามึงร่วมขอลงกับใครได้แต่กูว่าดีใจด้วยที่มึงแบบ แต่งงานกับนุกสักทีอะไรงี้มีหลายคู่เร็วๆนะ
เจอสิ่งที่แสนกลัว ตื่นมาใจที่จะกลัวทุกสิ่งที่โตก็มาดูแม่ในครอบครัว โอ้โห เจอคนที่แข็งแรงความแข็งที่เธอ มาที่เรา ที่เธอ รู้ไหม ใจฉัน ก็รักเธอมากเกินมากไปมากกว่ามากไป ทนอยู่สักไม่ได้ Too loud to be at the center of my eye. Oh, joy boy! Too much, so much, very much. จู่ๆก็หมดใจไปข้างในก็เริ่มที่ฉัน แค่ไปกับตัวนั้นบอกดูว่าน่ารักไหม นั่นคือนางเอกเขาหลังว่าคู่กันเราต้องกัน ปล่อยมันที่ใจ เฮ้เฮ้เฮ้เดินออกไปไม่มองข้างทางเดียวน้ำตา เดียวกับการไม่มีค่า ฉันเดินทางอยู่ตามผู้คน เป็นสักคนวุ่นวาย หันไปหันมาก็เจอผู้ใด ไม่ใช่ไม่ใช่
โอมแก้มโอมหอมแก้มหน่อยหอมแก้มหอมแก้มขอโทษขอโทษหอมแก้มหน่อย หอมแก้ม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 
ค้างไว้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 
ค้างไว้ค้างค้างค้าง
ค้างไว้ถึงเช้าอ่ะ